สวัสดีค่ะ วันนี้นำได้ของเล่นใหม่มาค่ะนำจะมาแนะนำนะคะ วันนี้นำได้เป็นโคมไฟหินเกลือฮิมาลายันมานะคะ ซึ่งนะคะจริงๆแล้วเขาอาจจะมีข้อดีมากมาย แต่นำไม่ได้อยากจะสนใจศึกษาอะไรเยอะนะคะนำสนใจแค่ว่านำต้องการแสงสีแดงมาปรับสภาพของห้องนอนนะคะ หรือห้องที่อยู่ในเวลากลางคืนค่ะ แต่ข้อดีอื่นๆคือเจ้านี่นะคะ เวลาที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยเขาจะปล่อยประจุที่เป็นประจุลบออกมานะคะ เพื่อเก็บอะไรก็ตามสารเคมีรังสีต่างๆนะคะ ที่มันไม่ดีกับร่างกายของเราลงไปนะคะ ข้อดีหลายอย่างมาก แต่อันเนี้ยนะคะนำไม่ได้คาดหวังเรื่องประจุอะไรมากนะคะ เพราะนำมีตัวเครื่องฟอกอากาศที่นำพกติดตัวมาพอดีได้เครื่องนั้นมาจากญี่ปุ่นเนาะ เจ้าโคมไฟฮิมาลายันนะคะนำคาดหวังเขาแค่นำต้องการแสงสีแดงเวลามานอนตอนกลางคืนหรือว่าเวลาอยู่เงียบๆนะคะ เขาจะเป็นสีแดงขึ้นมานะคะ อันเนี้ยถ้านำปิดไฟ ห้องเนี่ยแสงเขาจะสวยมากๆเลยค่ะ แต่อันนี้นำต้องเปิดไฟเพราะว่าจะไม่เห็นหน้านำเวลานำพูดนะคะ เดี๋ยวนำจะมีถ่ายรูปที่เป็นเฉพาะแสงของเขาในเวลาที่ห้องเงียบๆมืดๆจริงๆนะคะ ให้ดูอันนี้นะคะเป็นนำได้เป็นโคมไฟที่นำสามารถจะปรับ ความแรงความเข้มของแสงได้ด้วยนะคะ อันนี้เวลาอันนี้คือน้อยสุดนะคะนำเลือกในรูปแบบที่เป็นสีค่อนข้างจะเป็นสีตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือสีส้มนะคะ ไม่ใช่ชมพูเนาะของนำจะเลือกสีส้มมาแต่นำกำลังจะสั่งใหม่ที่เป็นสีดำมาค่ะ อันนี้เป็นสีออกส้มๆนะคะ แล้วตัวไฟข้างในเขาก็คือเขาจะแถมกับหลอดไฟโคมไฟมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เวลาเปิดแล้วเนี่ย ปรับเบาสุดได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าแรง จะเบอร์นี้เลยค่ะ ความแรงของเขานะคะ เดี๋ยวนำจะเปิดไว้แบบนี้นะคะ แล้วนำจะปิดไฟห้องนะคะ พอปิดไฟห้องเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะมืดหมดเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลานำปิดไฟห้องแล้วเนี่ยแสงเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวนำเดินไปปิดไฟห้องแป๊บเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นความสว่างของเขาในรูปแบบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือแสงเข้มแบบแรงสุดนะคะ อันนี้คือนำปรับแสงที่เป็นแสงอ่อนลงมาเห็นไหมคะ เห็นความสวยเขาไหมสวยมากๆเลยอ่อนลงมานะคะ แล้ววันนี้ปิดนะคะ ก็จะอันนี้มืดเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือไฟห้องเนาะ นี่เปิดขึ้นมาค่ะสวยมากเลยค่ะ เวลานำไว้มองว่าเวลากลางคืนที่นำนอนนะคะ เพราะว่า นำไปเปิดไฟก่อนนะคะ จะได้มาคุยกันได้ เพราะว่าเวลาเรานอนตอนกลางคืนนะคะ แสงที่จะทำให้เราหลับสบาย หลับสนิท หลับสบาย สบายสบายได้เนี่ยคือแสงสีแดงนะคะ แสงสีแดงจะเป็นตัวค่อยๆปรับความถี่ ปรับจูนคลื่นต่างๆนะคะ ลงซึ่งดีมากค่ะนำบอกเลยว่าดีมาก เพราะว่าการนอนของเราคือเรื่องสำคัญ ถ้าเรานอนหลับดี นั่นหมายถึงว่าร่างกายเราก็จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอซ่อมแซมส่วนต่างๆ ในร่างกายได้ดีมากๆเลยนะคะ จะทำให้ผิวพรรณตื่นมาคือชุ่มชื่น ร่างกายก็คือแข็งแรงจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเหมือน Recovery ใหม่ตอนที่เรานอนนะคะ ดังนั้นหาโอกาสในการนอนที่ดีๆ ที่มันสบายๆ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรานอนแล้วเราหลับสบาย หนึ่งตัวช่วยของนำค่ะ วันนี้นำเพิ่งได้เป็นของแบบใหม่แบบนี้มาลองดูนะคะ เราลองมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาในสำหรับการที่เราจะเล่นหรือการที่เราจะใช้ชีวิตให้มันสนุกสนานรายวันนะคะ ลองหาลองศึกษาสิ่งเหล่านี้ดูค่ะจริงข้อมูลพวกนี้มีรอบตัวไปหมดเลยนะคะ ว่ากินอะไรดีทำอะไรดีแสงสีอะไรการบำบัดด้วยแสงการบำบัดด้วยการนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยรอบตัวเรามีข้อมูลดีๆเยอะไปหมดเลยค่ะ เราเลือกที่มันเหมาะที่สุดกับตัวเองและที่เราชอบจริงๆนะคะ ลองดูค่ะ